เส้นคู่ขนาน EP สอง จาก อี พี ที่ หนึ่ง ถ้าเราจับต่ำกับต่ำลากขึ้นไปอยู่ข้างบนก็คือราคาสูง เราจะเช็คความน่าจะเป็นของตลาดได้ แต่ถ้าอยู่ดีๆ ตลาดไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดที่มันควรขึ้นไปได้ ตลาดกำลังเปลี่ยนทิศทาง อย่างนั้นเรามาดูปัจจุบันกันทำไมตลาดหลุดมาข้างล่างอย่างนี้คำถามคือเราสามารถสร้างเส้นคู่ขนานเล็กๆ เพื่อเช็คความน่าจะเป็นตลาดลงมาได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เราซูมเข้าไปจับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลื่อนลงมา แล้วก็เปลี่ยนสีของเส้นให้มันแตกต่างหน่อยจะได้ไม่ซับซ้อน สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นสีอื่น อย่างเช่นสีฟ้า กด copy paste ไว้จุดต่ำสุดเพื่อหาราคาที่ความน่าจะเป็น อย่างนั้นราคาไม่สามารถขึ้นไปทำในสิ่งที่มันควรขึ้นไปได้ ตลาดก็ลงมาหาจุดข้างล่างที่เป็นกรอบราคา เราจะเห็นว่าราคาพยายามขึ้นไปโดยการทำการหลุดของเส้นคู่ขนานข้างบนแล้วก็ลงมา อย่างนั้นปัจจุบันนี้เราทำยังไงได้บ้างครับ เราลบเส้นคู่ขนานที่มันเบรกออกไป จับเส้นคู่ขนานปัจจุบันตรงนี้กับตรงนี้มา กด copy paste ไว้ต่ำสุด อย่างนั้นราคาต่ำสุดที่เราเห็นคือราคาตรงนี้ เรากำลังคาดการณ์ว่าตลาดลงมาหาเส้นคู่ขนานอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็เด้งกลับไป ถ้าเราซูมออกมาข้างนอกและดูความเป็นไป เราจะเข้าใจว่าตลาดหลุดเบรกขึ้นไป retest และกำลังลงมา ถ้าเราใช้เส้นคู่ขนานเราจะรู้ว่าตลาดลงมาถึงไหน อย่างนั้นคำถามเดียวกันครับ สมมุติว่าเราใช้ฟิโบนัชชีในการเข้าไปดูเพิ่มเติมว่าทำไมตรงนี้เราต้องเชื่อว่าตลาดจะขึ้น เราจับฟิโบนัชชีจับตามขึ้นสูงหาตำแหน่งการซื้อ มันอยู่ในตำแหน่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรายืนยันด้วย Fibo Fan จับต่ำขึ้นสูงไป high ล่าสุดคือตรงนี้ โอเคครับ ปัจจัยในการใช้เส้นคู่ขนานเนี่ยใช้เพื่อเช็คว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสมบูรณ์แบบหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสมบูรณ์แบบแสดงว่าโครงสร้างของตลาดยังรักษาโครงสร้างนั้นอยู่ยังไม่มีการเบรกยังไม่มีการเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนเป็นแบบอย่างอื่นที่เราคาดการไม่ถูก สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้เราอยากลบทั้งหมด และเราถามว่าผมอยากตีเส้นคู่ขนานแบบตอนนี้เลยได้ไหมได้ครับ คุณจะจับต่ำกับต่ำมาชนกันก็ได้ จับต่ำกับต่ำมาชนกัน กด copy paste ไว้จุดตำแหน่งที่สูงที่สุด เราจะเห็นอะไรไหมครับ ถ้าตลาดจะขึ้นต่อหรือจะสวิงขึ้นต่ออย่างนี้ ตลาดต้องไปทำสิ่งที่มันควรเป็นไปให้ครบสมบูรณ์ แต่ถ้าตลาดขึ้นไม่ถึง เราก็ต้องเข้าใจว่าตลาดอาจจะเปลี่ยนมุมมองเป็นเฉียงลงก็ได้ แล้วจับสูงกับสูง เพื่อเช็คว่าตลาดกำลังจะลงเนี่ยลงไปถึงไหนใช่ไหมฮะ กด copy paste ไว้ที่สีเหลืองและเปลี่ยนลงมา กด copy paste แล้วก็ลากลงมาข้างล่าง เราจะเห็นว่าถ้าตลาดลงมาเนี่ยมันสามารถหลุดเทรนข้างล่างได้ทำไมถึงหลุดครับ เพราะว่ากรอบสีฟ้าไปไม่ถึง อย่างนั้นกรอบสีฟ้าข้างล่างหลุดแน่ๆ แต่อาจจะไม่หลุดกรอบสีเหลือง ทำไมไม่หลุดครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับสลับเป็นแนวต้านสำคัญ อย่างนั้นมันเป็นตัวที่เพิ่มความเชื่อในการเข้าออเดอร์ได้แม่นยำขึ้นให้เรา ทุกท่านที่ดูถึงตรงนี้ไม่เข้าใจกลับไปดูวิดีโอที่หนึ่ง ถ้าดูแล้วเข้าใจไปดูวิดีโอเพิ่มเติมในวิดีโอที่สาม กดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปพยายามทำต่อ